เป็นยังไงบ้างคะสองสาวรับรางวัลอีกแล้วปีนี้
โอ้เซอร์ไพรส์มากว่า
ใช่ ค่ะ
ได้รางวัล เกี่ยวกับเพลงนะคะใน Kazz Magazine วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเพลงยอดนิยมนะคะก็ขอบคุณแฟนเพลงที่เป็นแบบว่าวัยรุ่นด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เป็นแฟนเพลงของนิวจิ๋วนะคะสำหรับเพลงฉันก็รักของฉันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเบื้องหลังด้วยนะคะ ที่แต่งเพลงดีๆ ขอบคุณพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะ ขอบคุณพี่แอนทองประสมนะคะ ที่เลือกนิวจิ๋วให้มาเป็นผู้ถ่ายทอดเพลงนะคะ
กดดันไหมคะกับรางวัลนี้อีกแล้วรับรางวัลทุกปีเลย
ไม่เบื่อเลยอะค่ะ ได้อีกค่ะ
เราสิต้องถามคนฟังว่าเบื่อหรือยัง <laughs> ใช่
อย่าเบื่อเลยเนาะ
ก็ขอบคุณค่ะ เพราะจริง ๆ แต่ละเพลงในการทำงานจริง ๆ เนี่ยพูดยากเหมือนกันว่าเพลงจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ต้องขอบคุณทุกคนที่เรียกได้ว่ายังให้กำลังใจนิวจิ๋วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกทีมงานที่ตั้งใจทำทุกเพลงให้นิวจิ๋วได้ทำงานด้วยค่ะ
เห็นตามไอจีมีเหมือนใครสักคนหนึ่งสองสาวตกเวทียังไงคะสารภาพสิคะเกิดอะไรขึ้น
เออ คือเดินทางไปต่างประเทศนะคะก็เพื่อนก็ไป
ค่ะ
เล่นยิมนาสติก ใช่ไหมคะ
ลีลาเป็น ประเภทนอนค่ะ
ค่ะ ถ้าได้ไปดูใน IG ของคุณจิ๋วนะคะ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย หายไปไหน
คือเป็นอุบัติเหตุที่เป็นครั้งแรกเหมือนกันอยู่มา10 ปีไม่เคยตกเวทีนะคะ ก็ โชคดี
ไหว้เจ้าที่หรือยังไหว้เจ้าที่หรือยังไหว้แล้ว
ฮะไหว้แล้วนะไปหลายครั้งแล้วนะ3 ครั้งแล้วนะ
แต่จะบอกว่าวันนั้นคือสนุกมาก คือคนที่ไปดูเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตของนิวจิ๋วเนี่ย สนุกมากแล้วเราก็ร่วมจอยกัน แล้วก็อารมณ์พาไปก็ไม่ได้ดูอะไรเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ สนุกไปหน่อยเพลินไปหน่อยเลย จริงๆจะมีช้ำตรงด้านขวาค่ะ เพราะตอนที่แบบตกไปปุ๊บทุกคนก็ตกใจมาก คือจิ๋วโชคดีด้วย คือเหมือนแบบคนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็เอามือแบบประคองตรงหลังเราไว้ไม่ให้แบบเราฟาดแรงอะไรเงี้ย
จะถามว่าค่ายมวยแจกทองหรือเปล่าคะ
ยังไม่แตกอะสิคะ ถ้าแตกอาจจะได้
ก็แค่ฟกช้ำ
ก็พอเราตกอีกวันนึงเราก็ขอรีเช็คก่อนถ้าเรายังเดินได้เราไม่อะไรมากคิดว่าเราคงไม่เจ็บเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
นังเหนียวนังเหนียวโอเคอยู่